นี่ครับผมมาฟังเสียงบรรยากาศฝนแรกครับผมนี่ครับฝนตกตอนแรกครับผมนี่แหละครับฟังฟังเสียงฝนจะบันทึกไฟล์ครับนี่ครับบรรยากาศนะครับเนาะตอนฝนตกฟ้าร้องนี่ครับนี่ประมาณนี้ครับนี่ช่วงบ่ายสี่โมงแห่งโมงแรงครับเบิ่งลมครับผม โอ้ยนะครับนี่ นี่ครับเริ่มจะตกครับนี่ บรรยากาศนี่ครับอยู่ในเฮียนผมเองครับนี่นี่นี่ เบิ่งลมเลยครับเบิ่งนะ อ่าผมสิพายางเบิ่งครับเนาะ นี่ครับผม บรรยากาศตอนค่ำแรงครับผมต้องฟังนั่นแดดออกได้ครับผมบ่แดดร้อนเปรี้ยงป้างครับผม นี่ครับ โอ้ครับเดี๋ยวครับเพราะว่า อืมครับบรรยากาศตอนฝนตกครับนี่ละ พวกลมครับเนี่ย อ้าวผมขอเก็บบรรยากาศเบิ่งครับเนาะเก็บภาพเบิ่ง โอ้มึงนะ ญาติกับญาติครับท่านจะให้ท่านจะให้เบิ่งได้ครับเนาะ นี่ครับบังลมนะ โอ้โห โอ้ยนะครับนะ ฟังเสียงโอ้ยเป็นตาญาติครับผม โอ้มึงนะมึงนะ ต้นไม้ต้นไหลครับโอ้มึงนะ โอ้ยเป็นตาญาติครับผมนี่ นี่ครับผม ฝนเริ่มตกก็เริ่มเข้าบ้านแล้วครับผมนี่ละโอ้มึงนะ โอ้เก็บภาพสดๆครับนี่ครับผมบรรยากาศตอนฝนตกใหม่ๆครับผมนี่ละฟ้าร้องเปรี้ยงป้างครับผม นี่ครับบริเวณบ้านผมเองครับผมนี่ละ โอ้ผมอยากไปเบิ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิขอยามไปเบิ่งครับเนาะ ยานยานฟ้าครับแต่อยากให้เบิ่งน้ำครับ ผมเบิ่งกันไม่ลมบ่อ้าวคนสูง โอ้บ่ลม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 ต้นไม้ครับโอ้บรรยากาศได้มันสอบเออบ่ฝนฝนไม่ไม่ครับนี่ละ มาแม่มาแม่เข้ามาบ้านมา นี่ครับโอ้บังลมเลยครับบังลม นี่ไอ้ขี้ขานมาเข้ามา นี่ครับโอ้บรรยากาศตอนฝนจะตกครับนี่แหละประมาณนี้ครับโอ้บังลมนะ คุณครับมึงนะ ผมประกาศยามเป็นหน้าบ้านครับผมมันตะยานมันเป็นตะยานครับผม นะครับโอ้บังลมนะครับโอ้ผมฟังคุณโตแล้วครับโอ้ฟังคุณคุณคุณ โอ้โอ้ตกบังยางแค่แล้วครับคุณฟังคุณนะ บังลมครับบังลมมาเนี่ยโอ้ย นี่นะโอ้ย โอ้โหโอ้โหไม่ไหลฟิวสวัยเลยครับฟิววันเลยนะ โอ้ยมึงนะมึงนะ โอ้ยมึงนะ เอาละปะ บังคับบังกูบ่มันโอ้เฮียสิเพิ่มครับเนี่ย โอ้ยบุญยังฝุ่นไงงองเข้ามาเนาะครับเนาะ โอ้ยพายุพายุพายุ เลยเป็นตะยานครับผมนะ โอ้ยมันนะมันนะ เฮ้ย ผมมาเก็บของม่วงกันมากันครับ โอ้ย ลมลมแห้งครับลมแห้งครับมันนะ ลมตกฝนครับนะพูดครับไปเก็บของม่วงกับกันฝนมันลมม่วงลมกันครับโอ้เนาะ พระท่านสุขสมผมบานเนี่ย โอ้บุญกับฟังฝุ่นกับโต๊ะบางอย่างแห้งแล้วครับฝุ่นโอ้มึงนะ มึงเร็วนะ โอ้ย บังคับบังบังต้นม่วงต้นนี้บานเนี่ย โอ้ย โอ้ยมึงนะมึงนะเดี๋ยวพยายามไกลๆกันครับนะอ้าวเขามาเมื่อกี้ท่าน โอ้ยดอกมึงไป ไปทำนะ โอ้ยฟังฝุ่นตกแล้วครับฝุ่นโอ้ย อยากให้เบิ้งนะครับอยากให้เบิ้งนั่น โอ้ย เข้ามาเข้ามาเข้ามาเมียเอามายังเข้ามาแม่ เบิ้งกันมากดอยู่ข้างหน้าบ้านกันเป็นไงครับโอ้มันนะ อ่า นี่ครับฝนเลิกสิยาวเข้ามาเนาะนี่ครับผม เบิ้งต้นม่วงเนี่ย โอ้ยนะ เก็บบรรยากาศตอนฝนจะตกใหม่ๆครับผมนี่แล้วต้องฟังคุณบันเดียเราได้ครับผมโอ้นะ พยายามเราไปด้วยกันผม ฟังพี่บันแดดเอาได้ตะเวนเหลี่ยมโมงโมงคนเนี้ย
น้ำป่าแดงเนี้ย
มันมาเนี่ยเจ้าบ่
มันหาอยู่ต่อรักก็มันได้
นี่มอมแม่มั้งครับนี่
ไปเด้ไปเที่ยวแบบเป็นไง
บังลมเนี่ยครับโอ้ลมบือๆเข้ามาเนาะ เออเริ่มเศร้าลมเนี่ยแหละครับนี่ ครับบรรยากาศเนาะโอ้ นี่ก็เป็นภายในหมู่บ้านครับผม โอ้เป็นกับศาสตร์ครับกัน โอ้ย ถ้าเขาพาอยู่เขาผมบ้านครับน้องมันนะ อ้าวันนี้สิพายาเขาเป็นเฮี้ยนนะครับไปเบื้องหน้าบ้านดีกว่าพอต้นไม้มันหักบ่ครับเนาะมันล้มบ่ โอ้ยเฮียหนักจะหกจักหน่อยนะครับเนาะ อ๋อยังไม่ได้เก็บนะครับไม่ได้เก็บไม่ได้กวาดไม่ได้ถูเลยนี่ครับผมอ่านี่บรรยากาศภายในบ้านผมจะประมาณนี้ครับเนาะ นี่ครับผมประมาณนี้ละ อ่า เออคราวนี้ว่าได้ยินมันจะมีซอรอผม นี่ครับมันจะเปิดประตูหน้าบ้านเบิ้งครับเนี่ยบรรยากาศเป็นประมาณนี้ ฟังเสียงเก็บกินกินบรรยากาศนะครับเนาะ โอ้เย็นสวยๆครับผมนี่รับประมาณนี้ครับผมนี่ โอ้ยเนาะ มาจับมือไหมครับผม แวบ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ว่ามันเขาไม่ได้นี่เป็นมิตรซอรอครับมันยินพูดแต่ฟังพูดกับฝนตกไปยากหรอกฟังพูด เบิ่งลมดีแหละครับเนาะโอ้ นี่ครับบรรยากาศเนาะครับตอนคแรงครับผมนี่ละยังมือแรงครับผม แล้วก็สีดังสู้สวยหมดเลย นี่ครับโอ้หอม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 ขี้ดินเพิ่นว่านี่แหละครับหอมมุ้ยมุ้ยเพิ่นว่านอนนี่นอนเนาะโอ้นี่นะครับนะ โอเคนะครับเอาซ้ำนี่ก่อนนะครับผมเบิ่งต้นไม้หน้าบ้านมันล่มบ่ว่าคันล่มแล้วเป็นเรื่องครับผมนาน แต่คนต่างคนนะโอเคนะครับเนาะผมจะขอเก็บภาพเก็บกล้องครับผมผมมาในบ้านเขาดีกว่าครับผม นี่แหละครับผมโอ้ยบิดม่านครับผม อือฮึ ครับผมอ๋อ นี่ครับผมบรรยากาศภายในบ้านผมกับนี่ส้มหมีน้อยครับผมนี่จะเป็นโซฟาครับผมโอ้บริเก็บบริกวาดนะครับนี่ประมาณนี้เนาะ อ่านี่ครับบริเวณบ้านครับนี่ อันนี้จะเป็นห้องชายกลางครับผมของผมเองครับผม <laughs> นี่ครับประมาณนี้เนาะ นี่ครับดูวอลเปเปอร์เข้าวันนะนี่ครับ อืมประมาณว่าเขาเลยเรียกว่านี่ครับโอ้ยปากงามผมเนี่ยประมาณนี้บริเวณบ้านผมจะมาประมาณนี้ครับนอนนี่โอ้นี่ไฟเกิดงามครับนี่ละ อืมโอเคครับผมนี่จะเป็นห้องน้องสาวก็ประมาณนี้เนาะ นี่ผมต่อมาจะถ่ายภาพด้วยดูครับนี่ละ ประมาณนี้ครับผมนี่ นี่โอ้ยให้บ้านของของผมเนาะ <laughs> เป็นความลับของทางราชการครับผม ห้องน้ำห้องท่าครับประมาณนี้โอ้ยโอเคครับผมสวัสดีครับผม